ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอ โอ้ย
โยยักษ์
คอระฆัง
ตั้งฝา งองู Tai กา อจานใจเย็น อจานมีโก
ชิงตีดัง
อจานวิ่งหนี อโต้นั่งตี
ชอ
เจผู้กัง อหญิงผูกว่า ตัง
ดอชฎาสวมพัน ตอตัก
โย
ทอฐานเข้ามาลอง
นอนรอ
ทอ
โต
นมณโฑ
หน้ากาก พอผู้เฒ่าแม่น้องแม่ไม่มองแม่ต้องมอง เจ้าหนังตุ้ม ว่าสูงแบบปอง ตอทหารบอกตรง ตอตรงไม่เลย รู้กับว่าเรารู้กับไฟ
บอใบไม้
ฟ้าปอน ปอปิ้ง
ปอปลา ตากลม
ปอปิ้งตาปลา
ทำรัง ฝอฝา ฝอฝา
ฝอฝา
ตน
ตัง
พอ พานวาง ฟอ ฟอ ฟัน กา พอสำเภา
กามใบ
มอม้า
ตีปัง อยาเกี้ยวใจ เรียบายกว่า
ตอ ลงยา สอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ
ไก่ป้า
รอจุฬา อ
เออ เออ
เอือ
โม ตอตอตอตาตอ